บุคคลเมื่อยังยินดีอยู่ ย่อมถูกมารผูกมัดไว้ ยึดมั่น ก็ถูกผูกมัด ยินดีก็ถูกผูกมัด ในเรื่องนี้ก็ปรารภเหตุที่มีภิกษุรูปหนึ่ง ท่านก็เข้าไปถามพระผู้มีพระภาค โดยการที่ท่านปรารถนาจะให้พระผู้มีพระภาคแสดงธรรมโดยย่อ เมื่อท่านได้ฟังแล้วท่านก็จะหลีกไปประพฤติปฏิบัติ ท่านได้กล่าวกับพระศาสดาอย่างนี้ว่า สาธุภันเต ขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงธรรมโดยย่อแก่ข้าพระองค์ ซึ่งเมื่อข้าพระองค์ได้ฟังแล้วจะเป็นผู้หลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียว เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร มีตนส่งไปแล้วในธรรมนั้นอยู่เถิด พระศาสดาก็จึงตรัสว่า บุคคลเมื่อยังยินดีอยู่ ย่อมถูกมารผูกมัดไว้ เมื่อไม่ยินดี ย่อมหลุดพ้นจากมาร พระศาสดาก็ตรัสโดยย่อแต่เพียงเท่านี้ ภิกษุรูปนั้นก็จึงกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ทราบแล้ว ข้าแต่พระสุคต ข้าพระองค์ทราบแล้ว ทราบในที่นี้ก็คือทราบที่ รายละเอียด จาก ธรรมะที่พระศาสดา ตรัสไปโดยย่อเมื่อสักครู่นี้ พระผู้มีพระภาคก็จึงถามกลับไปว่า ภิกษุก็เธอรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิต ที่เรากล่าวแล้วโดยย่อได้โดยพิสดารอย่างไร ภิกษุรูปนั้นท่านก็จึงตอบว่า ภันเต บุคคลเมื่อยังยินดีรูป ย่อมถูกมารผูกมัดไว้ เมื่อไม่ยินดีย่อมหลุดพ้นจากมาร เมื่อยังยินดีเวทนา ย่อมถูกมารผูกมัดไว้ เมื่อไม่ยินดีย่อมหลุดพ้นจากมาร เมื่อยังยินดีสัญญาย่อมถูกมารผูกมัดไว้ เมื่อไม่ยินดีย่อมหลุดพ้นจากมาร เมื่อยังยินดีสังขารย่อมถูกมารผูกมัดไว้ เมื่อไม่ยินดีย่อมหลุดพ้นจากมาร เมื่อยังยินดีวิญญาณ ย่อมถูกมารผูกมัดไว้ เมื่อไม่ยินดีย่อมหลุดพ้นจากมาร ภันเต ข้าพระองค์รู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิต ที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วโดยย่อ ได้โดยพิสดารอย่างนี้ ท่านก็อธิบายว่าท่านเข้าใจโดยละเอียดอย่างไร เมื่อท่านกล่าวอย่างนี้พระศาสดาก็จึง สาธุการขึ้นว่า สาธุสาธุภิกษุ เธอรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิต ที่เรากล่าวแล้วโดยย่อได้โดยพิสดารอย่างนี้ถูกต้องแล้ว ว่า จากนั้นพระองค์ก็ ตรัสทวน คำกล่าวของภิกษุรูปนั้นทั้งหมด จากนั้นพระองค์ก็กล่าวปิดท้ายว่า ภิกษุ เธอพึงรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิต ที่เรากล่าวแล้วโดยย่อได้โดยพิสดารอย่างนี้ ก็แสดงว่าภิกษุรูปนี้ท่านเข้าใจถูก พระศาสดาท่านทั้งอนุโมทนา สาธุการขึ้น ทั้ง ทวนคำตอบของท่าน ครั้งนั้นภิกษุรูปนั้นก็ชื่นชมยินดีภาษิตของพระผู้มีพระภาค ลุกจากอาสนะถวายอภิวาทกระทำประทักษิณแล้วหลีกไป ต่อมาภิกษุนั้นหลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียว เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียร มีตนส่งไปแล้วในธรรมนั้นอยู่ ไม่ช้าก็กระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ อันไม่มีอะไรอื่นยิ่งกว่า เป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรทั้งหลาย ผู้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ สุดท้ายท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย ก็เห็นว่าธรรมะบทเดียวเพียงสั้นๆเพียงเท่านี้ ก็เป็นเหตุให้เรา สามารถ ทำนิพพานให้แจ้งได้ถ้าเราถือประพฤติปฏิบัติ อย่างจริงๆจังๆก็เหมือนอย่างภิกษุรูปนี้ท่านก็อาศัยธรรมะบทนี้ ในการเอาไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อทำให้สิ้นอาสวะ หน้าที่เราก็คือละความยินดี ละความยึดมั่น นอกจากละความยินดีละความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าแล้ว เราต้องละความยินดีความยึดมั่นในอันอื่นอีก ก็จะเป็นพระสูตรต่อเนื่อง ของเรื่องมาร ก็เป็นลักษณะของผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจของมาร ถูกมารทำได้ตามปรารถนา เราดูซิว่า เรามีลักษณะ ที่ ตกอยู่ในอำนาจของมารหรือไม่ ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคของเราได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายรูปที่จะพึงรู้ได้ด้วยตา อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่อาศัยแห่งความใคร่ ชวนให้กำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกษุเพลิดเพลินพร่ำถึงติดอกติดใจในรูปนั้น ภิกษุนี้เรากล่าวว่า ไปสู่ที่อยู่ของมาร ตกอยู่ในอำนาจของมาร ถูกบ่วงของมารคล้องไว้ ถูกเครื่องผูกของมารมัดไว้ ภิกษุนั้นเป็นผู้ถูกมัด ด้วยเครื่องผูกของมาร ย่อมถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามปรารถนา เสียงที่จะพึงรู้ได้ด้วยหู อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักเป็นที่อาศัยแห่งความใคร่ ชวนให้กำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกษุเพลิดเพลินพร่ำถึงติดอกติดใจในเสียงนั้น ภิกษุนี้เรากล่าวว่าไปสู่ที่อยู่ของมาร ตกอยู่ในอำนาจของมาร ถูกบ่วงของมารคล้องไว้ ถูกเครื่องผูกของมารมัดไว้ ภิกษุนั้นเป็นผู้ถูกมัดด้วยเครื่องผูกของมาร ย่อมถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามปรารถนา กลิ่นที่จะพึงรู้ได้ด้วยจมูก อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักเป็นที่อาศัยแห่งความใคร่ ชวนให้กำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกษุเพลิดเพลินพร่ำถึงติดอกติดใจ ในกลิ่นนั้น ภิกษุนี้เรากล่าวว่าไปสู่ที่อยู่ของมาร ตกอยู่ในอำนาจของมาร ถูกบ่วงของมารคล้องไว้ ถูกเครื่องผูกของมารมัดไว้ ภิกษุนั้นเป็นผู้ถูกมัดด้วยเครื่องผูกของมาร ย่อมถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามปรารถนา รสที่จะพึงรู้ได้ด้วยลิ้น โผฏฐัพพะที่จะพึงรู้ได้ด้วยกาย และธรรมที่จะพึงรู้ได้ด้วยใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะมีว่าบางส่วน น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักเป็นที่อาศัยแห่งความใคร่ ชวนให้กำหนัดมีอยู่ ของพวกนี้ที่มีลักษณะแบบนี้มันมีอยู่ ถ้าเพลิดเพลินพร่ำถึงติดอกติดใจ ก็ชื่อว่าไปสู่ที่อยู่ของมาร ตกอยู่ในอำนาจของมาร บ่วงของมารก็ คล้องเอาไว้ เครื่องผูกของมารก็มัดเอาไว้เรียบร้อย เมื่อถูกผูกมัดแล้ว ก็เป็นธรรมดาที่มารผู้มีบาปจะสามารถทำได้ตามปรารถนา จากนั้นพระองค์ก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายรูปที่จะพึงรู้ได้ด้วยตา อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักเป็นที่อาศัยแห่งความใคร่ชวนให้กำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจในรูปนั้น ภิกษุนี้เรากล่าวว่าไม่ไปสู่ที่อยู่ของมาร ไม่ตกอยู่ในอำนาจของมาร ไม่ถูกบ่วงของมารคล้องไว้ พ้นแล้วจากบ่วงของมาร ภิกษุนั้นเป็นผู้พ้นแล้วจากเครื่องผูกของมาร ย่อมไม่ถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามปรารถนา เสียงที่จะพึงรู้ได้ด้วยหูอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักเป็นที่อาศัยแห่งความใคร่ชวนให้กำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจในเสียงนั้น ภิกษุนี้เรากล่าวว่าไม่ไปสู่ที่อยู่ของมาร ไม่ตกอยู่ในอำนาจของมาร ไม่ถูกบ่วงของมารคล้องไว้ พ้นแล้วจากบ่วงของมาร ภิกษุนั้นเป็นผู้พ้นแล้วจากเครื่องผูกของมาร ย่อมไม่ถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามปรารถนา กลิ่นที่จะพึงรู้ได้ด้วยจมูก อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักเป็นที่อาศัยแห่งความใคร่ ชวนให้กำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจในกลิ่นนั้น ภิกษุนี้เรากล่าวว่าไม่ไปสู่ที่อยู่ของมาร ไม่ตกอยู่ในอำนาจของมาร ไม่ถูกบ่วงของมารคล้องไว้ พ้นแล้วจากบ่วงของมาร ภิกษุนั้นเป็นผู้พ้นแล้วจากเครื่องผูกของมาร ย่อมไม่ถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามปรารถนา เช่นเดียวกัน รสที่จะพึงรู้ได้ด้วยลิ้น โผฏฐัพพะที่จะพึงรู้ได้ด้วยกาย ธรรมที่จะพึงรู้ได้ด้วยใจ ก็มีอยู่ว่ามันจะมีลักษณะที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักเป็นที่อาศัยแห่งความใคร่ชวนให้กำหนัด รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะและก็ธรรม ที่มีลักษณะเหล่านี้มีอยู่ แต่ถ้าไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ติดอกติดใจ ก็จะไม่ไปสู่ที่อยู่ของมาร ไม่ตกอยู่ในอำนาจของมาร ไม่ถูกบ่วงของมารคล้อง พ้นแล้วจากบ่วงของมาร ก็จะไม่ถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามปรารถนา ตรงนี้เราพิจารณาดีๆเราจะพบว่า พระผู้มีพระภาคท่านไม่ได้ให้เราไปแก้ที่ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรม ท่านให้แก้ที่เรา ให้เราละความพอใจ ละความยินดีละความติดอกติดใจละความเพลิดเพลิน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรม ก็เป็นธรรมดาว่า น่ารักน่าพอใจมันมี เป็นแต่เพียงเราเองเข้าไปรู้เข้าไปสัมผัสเข้าไปเกี่ยวข้อง ทำอย่างไรเราจะไม่ทำความพอใจ ทำอย่างไรเราจะไม่ทำความติดอกติดใจให้เกิดขึ้น เพื่อเราจะได้ไม่ไปสู่ที่อยู่ของมาร ทั้งไปสู่ที่อยู่ของมารทั้งถูกเครื่องผูกของมารมัดเอาไว้ โดนหลายกระทงมา สุดท้ายก็จึงถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามปรารถนา ดังนั้นกลับมาแก้ที่ตัวเรา กลับมาแก้ที่การรับรู้ของเรา ก็กลับมาหลักการเดิมของเรานั่นแหละ ที่พระศาสดาตรัสกับท่านพระราธะว่า ให้เห็นอยู่โดยถูกต้องให้ได้ ก็คือเห็นตามความเป็นจริงให้ได้ เห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเห็นโดยความเป็นทุกข์เห็นโดยความเป็นอนัตตา เห็นว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา แบบนี้ก็ได้หมด เห็นว่าเป็นดังโรคดังหัวฝีดังลูกศรเป็นของทนได้ยากเป็นเหตุเกิดของความทนได้ยาก จะเห็นอย่างนี้ก็ได้ เพื่อให้เราไม่ ไปติดอกติดใจ หรือถ้าเคยติดอกติดใจแล้วเราก็จะถอนความติดอกติดใจได้ เพราะ การเห็นโดยถูกต้องมีประโยชน์เพื่อให้เกิดความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายมีประโยชน์เพื่อให้คลายความพอใจนี่ไง เราต้องการคลายความพอใจ เราก็ต้องมาเห็นอยู่โดยถูกต้องให้ได้ หรือ มีอีก วิธีการหนึ่ง ที่ทำให้เรา หลบพ้นภัยจากมารได้ ในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พระผู้มีพระภาคตรัสปรารภเหตุการณ์ในอดีต สมัยที่เทวดากับอสูรเคารพกัน พระองค์กล่าวกับ หมู่ภิกษุ อย่างนี้ เรื่องนี้ ก็ตรัสปรารภเหตุที่ เหล่าภิกษุท่านสนทนากัน ถึงเรื่อง เนื่องจากพระศาสดา ตรัส ว่ากายคตาสติที่เจริญแล้วกระทำให้มากแล้วมีผลมากมีอานิสงส์มาก ก็ปรารภเรื่องนี้กัน พูดคุยกันในเรื่องนี้อยู่ยังไม่จบพอดีพระศาสดาท่านเดินมาถึง กำลังคุยเรื่องกายคตาสติ แล้วก็พอดีพระผู้มีพระภาคเสด็จมา พระองค์ก็จึงถามว่า สนทนาพูดคุยกันเรื่องอะไร ก็มีภิกษุทูลพระผู้มีพระภาคขึ้นมาว่า ข้อนี้น่าอัศจรรย์ข้อนี้ไม่เคยมีมาก่อน ที่พระผู้มีพระภาค ผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์นั้น ได้ตรัสกายคตาสติที่เจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ว่ามีผลมากมีอานิสงส์มาก พวกท่านก็สนทนากันถึงตรงนี้ ก็พอดี ที่พระผู้มีพระภาคเสด็จมา จากนั้น พระผู้มีพระภาคก็ตรัสถึงว่าการประพฤติปฏิบัติอะไรบ้างที่จัดเป็นกายคตาสติ ขออภัยพวกเรานิดหนึ่งอาตมาอ่านผิดพระสูตรนะ อันนี้เป็นเรื่องกายคตาสติจะเป็นเหตุให้มารไม่ได้ช่องมารไม่ได้โอกาส จะคนละอันกับเรื่องเทวดากับอสูรเคารพกัน งั้นเราเอาเรื่องนี้มาก่อน จะได้ ไหนๆก็เล่ามาเยอะแล้ว การที่เรามาเจริญกายคตาสตินั้น วิธีการที่จัดเป็นการเจริญกายคตาสติมีอะไรบ้าง 1. มีสติอยู่กับลมหายใจหรืออานาปานสติ 2. มีสติรู้อยู่กับอิริยาบถการเคลื่อนไหว เดินรู้ว่าเดินยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอน หรือทรงกายโดยอาการอย่างใดก็รู้ว่าเราทรงกายโดยอาการอย่างนั้น ก็จึงกลับมาถึงเรื่องการเดินจงกรมที่มีผู้สงสัยว่าเดินไปด้วยรู้ลมหายใจไปด้วยได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้ แต่ถ้าจะเอาให้ดี ตรงนี้พระศาสดาก็ชัดเจนว่าเดินก็ต้องรู้ว่าเดิน ส่วนถ้าจะรู้ลมหายใจพระองค์ก็บอกเลยว่า คูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า การรู้ลมต้องทำในตอนท่านั่ง หรือ การรู้ตัวเวลาเราก้าวไปถอยกลับเหลียวดูแลดู งอแขนงอขาเหยียดมือเหยียดเท้า การกินการดื่มการเคี้ยวการลิ้มการถ่ายอุจจาระการปัสสาวะ การไปการหยุดการนั่งการนอนการหลับการตื่นการพูดการนิ่ง นี่ก็จัดเป็นการเจริญกายคตาสติ หรือการพิจารณาอสุภะ พิจารณาอาการ32นี้ก็เป็นการเจริญกายคตาสติ หรือพิจารณาโดยความเป็นธาตุ ว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม มาร่างกายเหล่านี้ก็มีธาตุทั้งสี่อยู่ อย่างนี้แหละ หรือพิจารณาซากศพ ตั้งแต่ขึ้นอืด เขียว มีน้ำเหลืองไหล แล้วก็กลับมาเปรียบเทียบกับกายนี้ว่า แม้กายนี้ก็ย่อมเหมือนอย่างนี้เป็นธรรมดา ย่อมมีความเป็นอย่างนี้ ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ หรือพิจารณาซากศพในรูปแบบต่างๆหรือพิจารณาโครงกระดูกในรูปแบบต่างๆหรือเจริญฌานที่1 2 3 4ทั้งหมดนี้ล้วนจัดเป็นการปฏิบัติที่ได้ชื่อว่าเป็นกายคตาสติ คนที่เจริญฌาน1 2 3 4ก็เจริญกายคตาสติ คนเจริญอสุภะภาวนาพิจารณาซากศพพิจารณาโครงกระดูก พิจารณาโดยความเป็นธาตุก็เป็นการเจริญกายคตาสติ รู้อยู่กับอิริยาบถการเคลื่อนไหว สติรู้ตัวกำลังทำอะไรอยู่ รู้อยู่กับลมหายใจก็จัดเป็นกายคตาสติทั้งสิ้น ที่พระองค์กล่าวว่า กายคตาสติอันผู้ใดผู้หนึ่งไม่เจริญไม่กระทำให้มาก มารย่อมได้ช่องมารย่อมได้อากาศ แต่ถ้าเจริญกระทำให้มากมารก็ย่อมไม่ได้ช่องก็ไม่ได้โอกาส นั่นเอง และที่สำคัญ กายคตาสติอันผู้ใดผู้หนึ่งเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว กุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นส่วนแห่งวิชา ย่อมหยั่งลงในภายในของผู้นั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันผู้ใดผู้หนึ่งถูกต้องด้วยใจแล้ว แม่น้ำน้อยสายใดสายหนึ่งซึ่งไหลไปสู่สมุทร ย่อมหยั่งลงในภายในของผู้นั้น นี่ เราเจริญกระทำให้มากซึ่งกายคตาสติ กุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะเกิดขึ้นแก่เรา และกุศลธรรมนั้นก็เป็นไปในส่วนแห่งวิชาด้วย เห็นไหมว่าได้ประโยชน์อย่างยิ่ง และการที่เจริญกายคตาสติก็ชื่อว่า เรากำลังบริโภคอมตะอยู่ หรืออานิสงส์อย่างอื่นสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ด้วย ไม่ว่าจะลึกชาติ รู้อดีต รู้วาระจิต เห็นหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมมีตาทิพย์มีหูทิพย์ ก็ล้วนได้เพราะการเจริญกายคตาสติ ดังนั้น อีกอันหนึ่งน่าสนใจ เป็นผู้ได้ตามต้องการได้ไม่ยากได้ไม่ลำบากซึ่งฌานทั้งสี่ อันเป็นไปในจิตอันยิ่ง เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เห็นไหมว่าใครปรารถนาอยากทำสมาธิได้ดี ก็ต้องกลับมาฝึกกายคตาสติให้มาก แล้วฌานทั้งสี่ของเราเนี่ยเราก็จะได้มาเอง ถึงเวลามีคนถามว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรให้จิตตั้งมั่นได้ดี ก็ตอบได้อย่างเดียวก็คือทำให้มาก ได้แค่นี้จริงๆก็ดูพระสูตร ที่ ตอนแรกว่าจะอ่านให้พวกเราฟัง ก็เป็นเรื่องสงครามระหว่างเทวดากับอสูรประชิดกัน สงครามครั้งนั้นพวกอสูรชนะเทวดาแพ้ เทวดาที่แพ้ก็พากันหลบหนีไปทางทิศเหนือ อสูรก็ไล่ตามไป เทวดาก็คิดกันว่า พวกอสูรกำลังไล่ตามมา ก็ควรจะทำสงครามอีกครั้งหนึ่ง พอคิดได้ดังนี้พวกเทวดากับอสูรก็รบกันอีกครั้ง ครั้งนี้อสูรชนะเทวดาก็แพ้อีก พวกที่แพ้ก็หลบหนีแล้วมุ่งไปทางทิศเหนือ อสูรก็ตามไปอีก พอเทวดาเห็นอย่างนั้นก็คิดกันว่าอสูรกำลังตามมา ก็ควรจะทำสงครามกันอีกครั้งหนึ่ง เทวดาก็จึงทำสงครามกับอสูรอีกเป็นครั้งที่สาม สุดท้ายในครั้งที่สามนี้เทวดาก็ยังแพ้อีก เทวดาที่แพ้ต่างก็พากันกลัว แล้วก็หลบหนีเข้าไปอยู่ในเทวบุรี พวกเทวดาที่หลบหนีเข้าไปอยู่ในเทวบุรีก็ได้มีความคิดอย่างนี้ว่า บัดนี้พวกเรามีตนอันถึงแล้วซึ่งที่ต้านทานความขลาดกลัวอยู่ พวกอสูรจะทำอะไรเราไม่ได้ แม้พวกอสูรก็มีความคิดอย่างนี้ว่า บัดนี้พวกเทวดามีตนอันถึงแล้วซึ่งที่ต้านทานความขลาดกลัวอยู่ พวกเราจะทำอะไรไม่ได้ พอหลบเข้าไปสู่ที่อยู่ของตน ฝ่ายตรงกันข้ามทำอะไรไม่ได้แล้ว ต่อมา เทวดาอสูรก็รบกันอีก คราวนี้เทวดาชนะ อสูรแพ้ อสูรที่แพ้ก็เลย หนีไปทางทิศใต้ เทวดาได้ใจเทวดาก็ไล่ตามไป พวกอสูรเห็นเทวดาไล่ตามมาก็คิดกันว่า ลองทำสงครามสู้กันอีกสักรอบหนึ่ง อสูรก็เลยทำสงครามกับเทวดาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ อสูรก็แพ้อีก พวกที่แพ้ก็หนีลงไปทางทิศใต้อีก เทวดาเห็นอสูรแพ้เทวดาก็ไล่ตามไป อสูรเห็นเทวดาไล่ตามมาก็คิดกันว่าควรจะทำสงครามกับเทวดาอีก ครั้งหนึ่ง ก็เลยทำสงครามกับเทวดาอีกเป็นครั้งที่สาม ครั้งที่สามทายซิว่า อสูรชนะไหม อสูรก็ยังแพ้อีก นะ พอแพ้เสร็จเกิดอะไรขึ้น พวกอสูรที่แพ้ ก็พากันกลัวและหลบหนีเข้าไปอยู่ในอสูรบุรีก็คือเมืองอสูร พวกอสูรที่พากันหลบหนีเข้าไปอยู่ในอสูรบุรีหรือเมืองอสูร ก็มีความคิดอย่างนี้ว่า บัดนี้พวกเรามีตนถึงแล้วซึ่งที่ต้านทานสำหรับความขลาดกลัวอยู่ พวกเทวดาจะทำอะไรเราไม่ได้ แม้พวกเทวดาก็มีความคิดอย่างนี้ว่า บัดนี้พวกอสูรมีตนถึงแล้วซึ่งที่ต้านทานความขลาดกลัวอยู่ พวกเราจะทำอะไรไม่ได้ เห็นไหมว่าต่างฝ่ายถ้าต่างหนีเข้าสู่เมืองของตนแล้ว ฝ่ายตรงกันข้ามก็ทำอะไรไม่ได้ เหมือนกับว่าเทวดากับอสูรเขาอยู่ภพเดียวกัน เพราะว่า เทวดาหนีไปทางทิศเหนือสุดท้ายก็ถึง เมืองของเทวดาหรือเทวบุรี อสูรก็หนีไปทางทิศใต้ สุดท้ายก็ไปถึง อสูรบุรีก็คือเมืองอสูร ก็แสดงว่าอยู่ใน พื้นที่ น่าจะพื้นที่เดียวกัน แต่อยู่กันคนละทิศคนละทาง จากนั้นพระศาสดาก็เอาเรื่องนี้มาปรารภว่า ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น สมัยใดภิกษุเพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายบรรลุฌานที่หนึ่ง อันมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ สมัยนั้นพวกภิกษุมีความคิดอย่างนี้ว่า บัดนี้เรามีตนอันถึงแล้วซึ่งที่ต้านทานความขลาดกลัวอยู่ มารจะทำอะไรเราไม่ได้ แม้มารผู้มีบาปก็มีความคิดอย่างนี้ว่า บัดนี้ภิกษุมีตนถึงแล้วซึ่งที่ต้านทานความขลาดกลัวอยู่ เราจะทำอะไรไม่ได้ แค่เราเข้าฌานที่หนึ่งได้ ก็ชื่อว่าเราหลบพ้นภัยจากมารเรียบร้อย มารผู้มีบาปก็ทำอะไรเราไม่ได้ คล้ายๆกับเทวดาหนีเข้าไปอยู่ในเมืองเทวดา อสูรก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็เข้าไปอยู่ในที่ที่เราควรอยู่ มารก็ทำอะไรเราไม่ได้ เช่นเดียวกันถ้าใครทำฌานที่สองให้เกิดขึ้นได้ ทำฌานที่สามให้เกิดขึ้นได้ ทำฌานที่สี่ให้เกิดขึ้นได้ ฌานที่1ที่2ที่3ที่4ถ้าเรามาถึงตรงนี้ได้ มารผู้มีบาปทำอะไรเราไม่ได้ เป็นที่หลบพ้นภัยจากมารได้อย่างดี ดังนั้นพวกเรา ไม่อยากถูกมารรบกวน ไม่ต้องกลัวเพราะเรื่องมารก็แค่พยายามทำสมาธิให้มากให้บ่อย ส่วนถ้าใครได้สมาธิตั้งแต่ขั้นอรูปสัญญา ตั้งแต่อากาสานัญจายตนะ ตั้งแต่วิญญาณัญจายตนะมาถึงอากินจัญญายตนะ มาถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ อีก4อัน ถ้าใครทำได้ตรงนี้ พระศาสดากล่าวว่าผู้นี้ได้ทำมารให้ถึงที่สุด ให้ติดตามไปไม่ได้ ได้ถึงที่ซึ่งดวงตาของมารผู้มีบาปมองไม่เห็น นี่ไปไกลกว่านั้นอีก ฌานที่1 2 3 4มารก็ยังติดตามไปได้แต่ก็เพียงแค่ว่า ทำอะไรเราไม่ได้ ก็เหมือนอสูรตามไปถึงเทวบุรี แต่ก็เข้าไปในเทวบุรีไม่ได้ ทำอะไรเทวดาที่อยู่ในเทวบุรีไม่ได้ เราได้ฌานที่1 2 3 4มารผู้มีบาปก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่พอเมื่อไหร่ขึ้นมาอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะและเนวสัญญานาสัญญายตนะ อันเป็นสมาธิขั้นอรูปสัญญา อันนี้มารผู้มีบาปมองไม่เห็น ตามเราไปไม่ได้ด้วย ไม่รู้ว่าเราไปไหน นี่ก็ดีขึ้นอีก หรือถ้าสามารถทำสัญญาเวทยิตนิโรธให้เกิดขึ้นได้ ทั้งได้ชื่อว่า ทำมารให้ถึงที่สุดให้ติดตามไปไม่ได้ ดวงตาของมารผู้มีบาปมองไม่เห็นแล้ว สามารถข้ามได้แล้วซึ่งเครื่องติดข้องในโลก เพราะสมัยใดที่ภิกษุก้าวล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวง บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่ อาสวะของเธอก็สิ้นสุดไปเพราะเห็นแล้วด้วยปัญญา ดังนั้นคนที่ได้สมาธิขั้นนี้ เพียงแค่เพิ่มปัญญาเข้าไป ก็อาสวะสิ้นสุดได้ อันนี้ก็มารมองไม่เห็นติดตามไปไม่ได้ และเมื่อข้ามเครื่องที่ทำให้เราติดข้องในโลกได้แล้วเราก็ไม่ต้องกลับมาสู่โลกนี้อีก ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายในสังสารวัฏอีกต่อไป เพราะเราพ้นแล้วจากเครื่องที่เราทำให้ ติดข้องในโลก เราพ้นแล้วจากเครื่องที่ทำให้เราติดข้องอยู่ในโลกนั่นเอง เราอยากหลบพ้นภัยจากมาร หรือเราอยากไปในที่ที่มารตามไปไม่ได้ หรือเราจะ หลุดออกไปจากโลก ก็อยู่ที่พวกเราจะพิจารณา การเรื่องมารโดยหลักๆก็ประมาณนี้ ให้เราเห็นแง่มุมต่างๆของเรื่องมาร รู้ว่ามารคืออะไร เหตุของการบัญญัติว่าเป็นมารเพราะอะไร รู้ได้ว่าลักษณะแบบไหนมารผู้มีบาปทำตามปรารถนาได้ ลักษณะแบบไหนมารผู้มีบาปทำตามปรารถนาไม่ได้ แล้วก็ จะหลุดพ้นออกจากมารไปหรือจะหลุดพ้นจากมารไปได้อย่างไร พวกเราก็ได้ทราบกันหมดแล้ว ที่เหลือก็อยู่ที่พวกเราแหละว่า จะเอาแบบไหนดี จะยังเกี่ยวข้องกับมารอยู่ต่อไป หรือจะหลุดออกจากมารไปให้ได้ อยากถูกมารผูกมัดเอาไว้ อยากตกอยู่ใต้อำนาจของมารหรือไม่ ก็กลับไปพิจารณา ถ้าไม่อยากตกอยู่ในอำนาจของมารไม่อยากถูกมารผูกมัดไว้ แล้วก็ต้องฝึกให้ได้ ถ้าไม่อยากให้มารได้ช่องได้โอกาสเราก็ต้องมาเจริญทำให้มากซึ่งกายคตาสติ และถ้าได้ฌาน 1 2 3 4 มารผู้มีบาปก็ทำอะไรเราไม่ได้